ก็จะเป็นคนดีของเธอตลอดไป แล้วก็จะรักเธอคนเดียวตลอดไป แล้วก็ ดูแลเธอให้ดีเหมือนที่พ่อแม่เธอดูแลมา
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh, I know I pretend. Stick by my side even when the world is caving in. Oh, don't, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. If you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, I know pretend. Yeah. I'll be right here, baby, you know it's sink or swim. Oh, don't, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Yeah. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first.
โอ้ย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 โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Let's go. Go. Every time we go.
รักที่สุด
Yeah. หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
มันแทงพอมันแทง จะนอนร้องอาฮะเดี๋ยวนี้ทำไมถึงสั่นอาฮะอาฮะอยากจะรู้เขาเป็นอะไรกันอาฮะอาฮะก็จะสั่น
รักน้องเบียร์ที่สุดครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ ขอดันพื้นสิบที
หัวไหล่ตกหัวไหล่ตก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 
Days of a brand new start came in perfect time and measure. Grace and a golden heart, how we've thrown our arms around you. Saints in an endless sky, the heavens looking down upon you. Glory, we bask in the sun, how you've put your arms around me. I've been waiting my whole life. I've been waiting my whole life for this. Made for worthy cause. Grace when it crashes down around here. Exhale with a fire in your lungs, well, you know we're all around you. The weight of a thousand songs in ways time has only just begun here.
วันนี้ทุกท่านก็มารวมตัวกันนะคะในงานวันมงคลสมรสนะคะของน้องบอสกับน้องเบียร์นะคะ พี่ออมนะคะก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนกล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวนะคะ
I've been waiting my whole life.
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยพี่ก็คิดว่าทั้งคู่ก็คงผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งช่วงเวลาดีๆนะคะช่วงเวลาที่ท้าทายนะคะว่าเราจะไปต่อกันยังไงแต่เมื่อเดินมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยนะคะเอ่อมันคงต้องใช้ความรักนะคะความเข้าใจความเชื่อมั่นความศรัทธานะคะซึ่งพี่ก็คิดว่าเราคงจะมีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะอยู่กันมาแล้วสิบเจ็ดปีคงต้องอยู่กันจนแก่จนเฒ่านะคะ <laughs> ก็ขอทุกท่านนะคะยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยเสียงตบมือค่ะ
คร
ค่ะขอเสียงปรบั
บ
ค่ะ
มือค่ะ
ผมขอบคุณคุณออมคุณพี่ออมนะครับ
รักกันมั่นคงตลอดไปนะคะดูแลน้องพี่ดูแลกันและกันด้วยค่ะ
เบียร์ ปรบมือดังๆต้อนรับเจ้าสาวของเราครับน้องเบียร์ครับ
ต้อนรับเจ้าสาวหน่อยค่ะ อ่า
เบาไหมครับ
และจากนี้นะคะพี่จะขอให้น้องๆสัญญาต่อหน้าแขกผู้มีเกียรตินะคะ
จะเป็นทั้งเพื่อน คู่คิด แล้วก็เป็นภรรยาที่ดีของหมอตลอดไปค่ะ
เอ๊
และนี่คือน้องเบียร์ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
น่ารักที่สุด
จะดูแลน้องเบียร์ ให้ดี ให้ดีเหมือนที่พ่อเขาดูแลมา และดีมากกว่า
ดีมากกว่าพ่อด้วยอ่ะพ่อโล่งใจไป
แล้วก็จะดูแลไปตลอดครับผม
และนี่คือน้องมอส
For this.